กายแข็ง แรง
Ya boleh boleh berhenti rokok, bukan tak boleh berhenti. Ni jadi hati kita.
นี่มีข้อคิดจากอายะห์นะเขา บอกที่จริง
Kalau kita kemah ngoti ya boleh berhenti.
เลิกได้
เอ้ย เอ๊มีอะไรเปล่านี่ได้มอย เขาก็ยังกำลังอ่านไม่เห็นเลยกำลังสร้างผลบุญ
อ๋อ มี
เออว่าแต่มีอะไร
เอ้ยมีผมมีเรื่องเด็ดๆมาให้ดู
เฮ้ยมันเรื่องเด็ดอะไรวะอยากรู้จังเลย
เอ้ยมันมี อยู่ที่หนึ่งอ่ะที่ยะรังอ่ะ
มันทำอะไรมันทำอะไร
เอ้ยเขาเขาใช้ เขาเรียกอะไรระบบการเรียนการสอนอัลกุรอานเนี่ยฮะลักกอมอ่ะอ่าใช่อัลกุรอานที่อ่านเมื่อกี้เนี่ยเล่มเล่มเล็กๆเล่มใหญ่
อัลกุรอานเนี่ยอัลกุรอานที่ผมอ่านเมื่อกี้เนี่ย จริงเหรอ
เออจริง
เฮ้ยยังไงไหนเล่ามาสิเอาอยากรู้แล้วอยากรู้แล้ว
เออจริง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  เออจริงจริงเพราะว่าเขาใช้ระบบกิรออาตีนี่แหละ
ไง
ทำให้คนเลิกบุหรี่
เลิกบุหรี่
ใช่เลิกบุหรี่ได้หมดเลย
เฮ้ยจริงเปล่า
อ่านไปอ่านมาไม่อยากสูบบุหรี่เลิก
เลิกเลยนะเพราะอัลกุรอานเนี่ย
เลิก ใช่
เออแต่
น่าสนใจปะล่ะ
น่าสนใจมากเลยแต่ว่าคือที่ผมอ่านไปอ่านมานะก็มันผมก็ไม่เคยรู้มาก่อนนะว่ามันมีแบบ
เออ
มันกุรอานทำให้คนเลิกบุหรี่ได้ด้วยนะ
อื มได้สิมันต้องได้ได้ดิ
ได้นะ ได้นะเดี๋ยวบางพาผมไปดูแล้วเปล่า
ได้
ไปจัดไป
คืนนี้เลยปะล่ะ
คืนนี้เออจัดไปคืน
เออ
A few moments later.
นี้ อ่าครับเพื่อนๆครับผมบอกแล้วว่าเฮ้ย เหมือนที่เพื่อนๆที่ผมบอกไว้แล้วว่าเอ้ยทำไมอัลกุรอานนี่มันทำให้เลิกบุหรี่ได้เหรอเป็นยังไงที่ผมคุยกับแบมังนะครับเรามาเจอกับแบมังเลยวันนี้ <laughs> นะครับโอเคครับแบมังวันนี้เนี่ยจะพานนนน้อยเนี่ย <laughs> เหมือนท่าตาไม่ค่อยสนใจเอ้ยเอ้ย <laughs> วันนี้แบมังจะพาผมมาที่ไหนครับตอนนี้ประเทศ
ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่ ยะรัง
ยะรัง
ยะรังมัสยิดวานตรอซังนะครับซึ่ง
อยู่ที่ อ๋อตรอซัน
ผมบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยเรามี อะไรพิเศษพิเศษมานำเสนอนะหลักผู้ใหญ่ที่ที่เป็นผู้ที่คร่ำวอดในเรื่องของการของการเลิกบุหรี่เริ่มที่บ้าน
อ่าเหมือนที่ผมสงสัยที่ผมเคยถามอ่ะให้เขาเลิกบุหรี่จริงเหรออะไรเงี้ยแหละ
นะครับผม เฮ้ยจริงดิ
จริงเหรอ
จริงเดี๋ยวผมพาไปตระเวนเลยนะ
แล้ววันนี้เขามีกิจกรรมอะไรบ้างเขาวันนี้ที่เขาทำเนี่ย
อย่าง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 วันนี้วันนี้
วันนี้เออ
มันค่อนข้างที่จะพิเศษนิดหน่อยเพราะว่า
อ่าพิเศษอีกแล้ว
วันนี้เนี่ยมันเป็นคนที่ต้องการที่จะเลิกบุหรี่แต่ต้องใช้กระบวนการเรียนกุรอานเนี่ยจบอีกหนึ่งหลักสูตร
อ่า อ๋อหนึ่งหลักสูตร
อ่าก็ก็จะมีหลักสูตร
ไปขึ้นเล่มใหญ่อย่างนั้นน่ะ
ไปขึ้นเล่มใหญ่จากจากใช่ใช่จากจากที่ว่าเรียนหลักสูตรหลักสูตรแรกเนี่ยก็จะเป็น
อัลกุรอานนะนะอัลกุรอาน กิรอตี
กิรออาตีเล็กๆเป็นหนังสมุดเล็กๆมือประมาณว่าเป็นสุเราะห์อ่าสั้นๆอายะสั้นๆในการในการฝึกเรียนแล้วก็วันนี้เนี่ยประมาณว่า
อ๋อ สั้นๆนะ อ่า
congratulation
แล้วด้านหลังนี่เขาทำอะไรกันนะไปผมเป็นด้านหลังนี่เขาไปทำอะไรกันไหม
อุ้ยนี่เขาฉลองกัน
วันนี้นะบอกเลยว่าพิเศษจริงๆนะเขามีมาครบเลยเหมือนที่แบมังบอก <laughs> นี่ทำหน้าทำตารู้เลย
พิเศษพิเศษจะบอกว่าพิเศษ
<laughs> มีก็คือเมื่อกี้เนี่ยนะครับเขามีการบรรยายกันด้วยมาบรรยายเนี่ยน่าจะเป็นความรู้เกี่ยวกับบุหรี่นะ
อืม ใช่ครับ
แล้วพอหลังนั้นปุ๊บนี่เขามีกินเลี้ยงกันเห็นได้ข่าวว่าที่แบมังบอกกินเลี้ยงนี่เพราะว่า
กินเลี้ยงกินเลี้ยง
เหมือนกับพออัลกุรอานนี่เขาอ่านเล่มเล็กไปก่อนเป็นกิรอตีแล้วมาขึ้นเล่มใหญ่อ่าขึ้นเล่มใหญ่ปุ๊บวันนี้เขาก็เลยมีความสุขมีความสังสรรค์ก็เลยไปกินอะไรกัน
ใช่ ฉลองก็ก็ก็เหมือนกับเวลาเขาเรียนแล้วจบจบปริญญาตรีอ่ะ
ฉลองเสร็จ อ๋อฉลองกันก่อน
เออฉลองฉลอง
แล้วก็เดี๋ยวเข้าคอร์สอ่านต่อไปเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูที่เขาฉลองดีกว่าไปครับเพื่อนๆตามผมมา
ของคนอื่นโอเคโอเคครับ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
เหมือนที่บอกนะครับเพื่อนๆแบมังก็จะเป็นไกด์เนี่ยพาผมมาหาเบยา
ครับครับ
ซึ่งเบยานี่นะครับเป็นคนที่ดูแลที่นี่เป็นคนดำเนินการวิธีการกระบวนการทุกอย่างเลยนะครับซึ่งแบมังพาผมมาหาเบยาวันนี้ผมว่าน่าจะครอบคลุมมาก
ใช่ครับ การเลิกบุหรี่เริ่มที่บ้านในเวอร์ชันของฮาลักก็เนี่ย
ครับผม อ่า
ยอมรับเลยว่ามาจากเบยามา
มาจากเบยาเบยาแนะนำตัวนิดนึงนะครับ
สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับผมชื่อการิยาเยแรครับเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลยะรังครับ
ผมถามเบยานิดนึงว่าโครงการนี้เนี่ยโครงการเลิกบุหรี่เริ่มที่บ้านเนี่ยเบยาเป็นคนได้รับมายังไงหรือหรือว่าเบยาไปเสนออะไรยังไงเปล่าครับ
ครับ ครับ จริงๆก็คือที่นี่ชุมชนที่นี่เขามีความต้องการที่จะเรียนอัลกุรอาน
ครับผม
แล้วก็ประจวบเหมาะกับทางสสม
ครับผม
มาว่าสนใจที่จะทำเรื่องเลิกบุหรี่ไหม
อืม
อ่าก็ประจวบเหมาะพอดี
อ๋อ ครับผม
ก็เลยมาปิ๊งไอเดียว่าเอ๊ะเราจะใช้กุรอานแล้วก็มาควบคู่กับการเลิกบุหรี่จะทำยังไงดี เพื่อที่เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย
อืม ครับ
เราใช้การแก้ปัญหาสุขภาพโดยการเอาสุขภาพนำหน้า
อ๋อ
แต่ว่าตอนนี้เรากำลังเปลี่ยนเราจะใช้สิ่งที่ชาวบ้านต้องการสิ่งที่ชุมชนต้องการนำหน้าแล้วก็เอาเรื่องสุขภาพสอดแทรกเข้าไปตรงนี้เพราะว่าที่ผ่านมาเป็นนับสิบปีนี่เรา
อืม
ครับ
มีเรามีประสบการณ์ว่าเราเราแก้ปัญหาเราเอาสุขภาพนำหน้าไม่ค่อยประสบความสำเร็จ
ครับ
แล้วก็ประสบความสำเร็จน้อยโดยเฉพาะเรื่องบุหรี่เนี่ยมัน
อืม
ครับ
เป็นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมซึ่งเป็นเรื่องที่ยาก
ยากมากเลย
ยากยากยาก
ยากมากเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเชิญคนมาอบรมเราแค่ให้ความรู้เขา
ครับ อืม
ให้ความรู้เสร็จเข้าไปก็จบ
แล้วผมถามเบยานิดนึงเลยเบยาบอกว่าเออในเมื่อเราเอาแบบนี้นำหน้า
จบ
ครับ
แล้วก็ไอ้เรื่องเลิกบุหรี่นี่ตามหลังจนแบบได้แบบนี้เบยามีวิธีการยังไงบ้างครับหนึ่งสองสามสี่ผมอยากได้ละเอียดมากตัวนี้มากเลย
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าก็ได้นะ
ได้ได้ได้โอเคครับ
อ๋อได้
ชาวบ้านที่เขาสนใจในเรื่องของการอ่านกุรอานแล้วก็มีผู้นำเขาก็สนใจในเรื่องของกุร
อืม
อืม
อานเหมือนกัน
ครับ
ทั้งอบตทั้งผู้ใหญ่บ้านกำนันอะไรต่างๆคือเขาคุยให้ฟังเมื่อกี้บอกว่าเขาคิดเรื่องนี้มาสองปีแล้วแต่ว่า
อืม
สองปีนะ
ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงก็เลยมาประจวบเหมาะตรงนี้เราก็เริ่มถามว่าคนที่จะเรียนเขาจะเรียนกับใครไม่ใช่ว่าเราเราไปหานะ
ครับ เพราะ พอเขาต้องการปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเรียน
ใช่ใช่
ผมบอกเลยครับเพื่อนๆทุกคนเลย
อืม
ที่เรามาวันนี้เนี่ย
ที่ไม่ใช่เพื่อนก็ก็บอกได้นะ
ครับทุกคนที่ดูคลิปนี้ผมบอกได้เลยว่าโชคดีมากครับเพราะว่าผมไม่เคยเห็นที่ตาดิกาหรือว่าการอ่านการสอนกุรอานนี่สามทุ่มกว่านะครับพี่น้องหลังอิชานะครับมีการเรียนการสอนกันหลังอิชาเสร็จนี่ผมว่านานมากนะ
โอเค โอ้โห ใจล้นๆนะนะ
ใช่ครับผมว่าคนที่มานี่สุดยอดแน่นอนพอเหมือนที่เบยาบอกเมื่อกี้ปุ๊บเนี่ยว่าหนึ่งก็คือชุมชนเขาอยากเรียนกิรอตีเรียนอยากเรียนกุรอาน
ครับ ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่
แล้วก็เขาบอกมาเลยว่าเฮ้ยจะเอาครูท่านไหนอุสตาซท่านไหนมาสอน
ครับ ใช่ใช่
แล้วหลังจากนั้นเบยาทำไงต่อครับมันเลิกบุหรี่ได้ยังไงแค่นั้นเอง
อ่า ก็คือตามที่บอกเมื่อสักครู่นี้นะครับเวลาพูดเรื่องบุหรี่เราจะไม่พูดตรงๆเพราะฉะนั้นเวลาเขาคัดเลืคนที่จะมาสอนแล้วเราก็จะมาคุยกับอุสตาว่าแนวคิดเรื่องของบุหรี่เรื่องของโทษบุหรี่อะไรต่างๆดังนั้นเวลาเขาก่อนที่เขาจะสอนเขาก็จะมีการสอดแทรกเรื่องของบุหรี่ตรงนี้เป็นประเด็น
ครับ อืม ครับ อืม
ใช่ครับ
ที่สำคัญเพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งคนที่เลิกบุหรี่ตรงนี้เพราะเกรงใจผู้สอนก็มีเกรงใจว่าอุสตาไม่สูบบุหรี่
อ๋อ อ๋อ ไม่สูบบุหรี่
เพราะว่าผู้สอนนี่เขาเขาไม่สูบบุหรี่อยู่แล้วนะ
อ่าไม่สูบบุหรี่
อ๋อแสดงว่าแสดงคนที่สอนนี่คือไม่สูบบุหรี่เลย
คนคนที่สอนนี่เขาไม่สูบบุหรี่ ไม่สูบบุหรี่เลย
ไม่สูบบุหรี่ไม่สูบคือบางทีก็มีการซักถามว่าคนที่เลิกสูบบุหรี่แล้วเป็นไงบ้างสุขภาพเป็นไงบ้างมี
แล้ว ครับ อืม
อืม
อาการป่วยยังไงบ้างอะไรประมาณนี้
ก็ก็หมายถึงซักถามนี้ในวงอารักก็หรือว่าไง
ใช่
ใช่ใช่ใช่ในในวงนี้ในวง
ประมาณว่าเป็นเป็นเป็นกระบวนการติดตามอะนะมาเพื่อติดตามพวก
ใช่ใช่
อ๋อแสดงว่า
เอ้ยก่อนก่อนเข้ามาเรียนสูบบุหรี่วันนี้เป็นไงบ้าง
แสดงเหมือนที่ผมเข้าไปเมื่อกี้นี่เป็นกลุ่มอารักก็กุรอาน
อ่าใช่ใช่
แล้วก็พอมีการอ่านเรียนอัลกุรอานปุ๊บเนี่ย
ใช่
ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งก็มีการซักถามด้วย
ใช่ ใช่
อืม
ว่าเออชีวิตเป็นยังไงบ้างแล้วก็ในเรื่องของสุขภาพบุหรี่ด้วย
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ประมาณนั้น
อืมแล้วนานไหมครับกว่าเบยาจะทำและประสบความสำเร็จ
ระยะเวลาก็ประมาณสองปีอันนี้ก็เข้าปีที่สามแต่ว่าเราก็เห็นความสำเร็จมาเรื่อยๆว่าทีละนิด
ครับ ความสำเร็จที่เบยาบอกมีคนเลิกบุหรี่กี่คนได้ครับ
ตอนนี้ก็คือที่นี่ด้วยแล้วก็มีในชุมชนด้วยรวมๆแล้วประมาณห้าสิบ
ครับ
ห้าสิบกว่าคน
ห้าสิบกว่าคนที่เข้าร่วมโครงการนี้ประมาณกี่คนครับ
ครับ ที่ร่วมโครงการตรงนี้ประมาณหกสิบตอนตอนนี้ตอนนี้หกสิบ
หกสิบ หกสิบคน
ตอนนี้หก
สิบคนแล้วนะ
หกสิบคนนี้สูบบุหรี่ทั้งหมดไหมหรือว่าไง
คือมันจะมีคนที่ไม่สูบบุหรี่ด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็คนที่
ครับผม สูบบุหรี่ด้วย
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 ที่เลิกได้ตอนนี้เนี่ยประมาณห้าสิบคน
ครับประมาณห้าสิบคน
โอ้โหชอบเลยครับผมบอกได้คำเดียวว่าทำมาถึงสองปีนี่เข้าปี
ต้องกดไลค์เลยนะ
ครับ
ที่สาม
ครับ
แล้วทำได้ขนาดเลิกบุหรี่ได้เนี่ย
ครับ
ผมว่ามันเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับแล้วมีวิธีการสานต่อไงเบยาทำคนเดียวหรือเปล่าหรือมีกลุ่มอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ อันนี้ต้องมีการมีส่วนร่วมทั้งของอบตกรรมการมัสยิดผู้ใหญ่บ้านกำนันอะไรต่างๆจะต้องมีส่วนร่วมตรงนี้
แสดงว่า แรกๆเบยาต้องติดต่อหมดเลย
ใช่ใช่ต้องประสานงานหมดเลยเพราะว่าพอเวลามีกลุ่มอย่างนี้ปั๊บเนี่ยทุกภาคส่วนก็จะมาให้การสนับสนุนเ
ครับ โอ้
อ๋
ต็มที่
สุดยอด
ครับแล้วก็ถ้าถามว่าตอนนี้คนที่สูบบุหรี่มีไหมในกลุ่มนี้มี
อ ครับ มี
นะครับมีเพราะว่าเราเราบอกว่าที่เราสอนกุรอานตรงนี้เราไม่ใช่ว่าเรารับเฉพาะคนที่ไม่สูบบุหรี่คนที่สูบบุหรี่เรารับเต็มที่ใครที่
ใช่ครับ
อืม
สูบบุหรี่จะมาเรียนเรารับแต่ว่าเราจะมีการสอดแทรกเรื่องเหล่านี้เพราะว่าเราหวังว่าถ้าเขาไม่เลิกก็ไม่เป็นไรแต่
ครับ ครับ
ใช่ครับ
ว่าเราส่งเสริมให้เขาป้องกันนักสูบหน้าใหม่สำคัญเพราะว่าทางทีมเขาก็กำลังคุยอยู่ว่าการที่จะไม่ให้นักสูบหน้าใหม่สูบบุหรี่จะทำยังไง
ครับ อ
ตรงนี้
ื
จะไม่ให้เกิดหน้าใหม่ขึ้นมา
ม เบยาพอจะมีแบบวิธีการต่อยอดยังไงบ้างครับ
คือตอนนี้ก็คือทางโครงการเราจบแล้วเราจบมาประมาณหลายเดือนแล้ว
ครับ
ใช่ครับ
ก็เราก็มีการส่งมอบให้กับชุมชน
อืม
ดังนั้นสิ่งเรา
กระทบกระทบไป
ใช่สิ่งที่เราฝากกับชุมชนก็คือที่พวกเขาทำเป็นเรื่องของการส่งเสริมความรู้
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นความรู้ที่มีประโยชน์โลกหน้าเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำเหมือนกับการเปิดปอนเนาะเพราะฉะนั้นเราพยายามเน้นย้ำว่านี่คือปอนเนาะที่เขาทำขึ้นมาถ้าเกิดว่าปอนเนาะตรงนี้มีความยั่งยืนไปเรื่อยๆถึงแม้ว่าเขาจะเสียชีวิตไปแล้วได้บุญเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นแนวคิดอันหนึ่งฝากให้กับชุมชนทำให้เขามีการสร้างพลังระดมทุนอะไรต่างๆเพื่อที่จะให้ศูนย์เรียนรู้ตรงนี้ให้มันยั่งยืน
อืม อืม
อืม
ยั่งยืนโอ้โหสุดยอดเลยครับเขาเรียนวันไหนบ้างครับครับ
ตรงนี้ ครับ เรียนกลางคืนหลังละหมาดอิชา
กลางคืน อิชา
ครับก็จะมีวันจันทร์กับพฤหัสนะ
อืมสองวันใช่ไหมครับ
จันทร์พฤหัส
จันทร์กับพฤหัส
ซึ่งวันนี้ตรงกับวันพฤหัส
ของ ของผู้ชาย
ครับกับผู้ชาย
แล้วมีมีสามห้องนี้มันมีกี่กลุ่มอะครับมีกลุ่มอะไรบ้างหมายถึงว่าเหมือนเป็นเยาวชนหรือว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อตอนนี้ก็จะรวมรวมกัน
รวมมาเลยครับ
จะมีรวมทั้ง เยาววัยรุ่นทั้งจะมี
วัยรุ่น ผู้สูงอายุด้วยอ๋อ
วัยกลางคนผู้สูงอายุพอทำอย่างนี้มาสักพักก็จะมีกลุ่มผู้หญิงขอมากลุ่มกลุ่มสตรี
ครับ อ๋อ มีกลุ่มแม่บ้านด้วย
ครับแม่บ้านมาก็ประมาณหกสิบกว่าคนเหมือนกัน
เรียนเรียนช่วงไหนครับแม่บ้าน
ยวนเรียนช่วงกลางวัน
กลางวัน
กลางวัน
ครับกลางวัน
ประมาณกี่โมงถึงกี่โมงนะ
ก็มาหลังอัสรี
หลังอัสรี
ครับอัสรี
ประมาณสี่โมงอะนะ
สี่โมง
ก็สองวันเหมือนกัน
สี่โมงสี่โมง
สองวันเหมือนกัน
ก็จะเรียนสองวัน
จันทร์พฤหัสเหมือนกัน
วันจันทร์พฤหัสเหมือนกัน
ครับ
สี่โมง
อ๋อก็จะมีครูสอนคนเดียวกัน
รหัสเหมือนกัน ครูครูผู้หญิงด้วยครับ
ครูผู้หญิงด้วย
อ๋อจะเป็น
แล้วก็
อ๋อ
ครูผู้หญิงพิเศษพิเศษ
แล้วก็จะมีอุสตะอุสตะด้วยที่
ผมจะไปสัมภาษณ์คนอื่นต่อนะครับอันนี้ต้องขอยาซักกำลังนะครับเบย์ที่ให้ข้อมูลดีๆแล้วก็ขอให้ทำสิ่งที่ดีนี้ต่อไปนะครับผมผมบอกเลยครับเบมัง
ครับครับ อินชาอัลลอฮ์ครับ
ครับ
เราจะมาสัมภาษณ์คนที่เข้าร่วมโครงการ
ไอ้ตัวจริงเสียงจริง
อ่า แน่นอนแล้วก็ได้ข่าวว่าเป็นคนที่สูบบุหรี่แล้วสามารถเลิกได้ด้วยแนะนำตัวก่อนครับ
Saya nama Amri.
อัมรีนะครับ
แบมรีแบมรีแบมรีนะวัยรุ่นวัยรุ่นอยู่
ชื่อจริงแบมรีนะแบมรีอ่าแบมรีแบมรีนี่เข้าร่วมโครงการนี้เข้าร่วมเพราะอะไรก่อนที่แบมมาเข้าร่วมโครงการนี้แบมสูบบุหรี่ไหม
สูบครับ
นี่เอาจริงๆนะสูบบุหรี่
ครับ
สูบบุหรี่ด้วยนะ
สูบมานานแล้วยัง
สูบมานานมากแล้ว
ประมาณกี่ปีได้
ยี่สิบ
โอ้ยี่สิบปีเลยนะยี่สิบปี
ยี่สิบ ยี่สิบปีพี่น้องที่มีเกียรติของเราซุบฮานะฮูวะตะอาลาก่อนหน้านี้แบอ่านกุรอานได้เป็นเป็นยัง
ทีเดียวตอนนี้
ก็เป็นบ้าง
เป็นบ้าง
ไม่ได้เยอะ
แล้วเข้าร่วมเนี่ยประมาณกี่ปีแล้วครับ
สามปีได้แล้ว
สามปีแล้วตอนเข้าร่วมประมาณปีที่อะไรแบถึงจะเลิก
ครับ ปีที่สอง
ปีที่สอง
ครับ
อืมใช้เวลาปีเดียวนะ
แบเลิกได้แบหักดิบหรือว่าแบทำไง
แรกๆเป็นไข้
เป็นไข้เลย
อ่าเป็น
ก็คือถ้าไม่สูบไข้เลยไข้
เป็นไข้ถึงจะเลิกไงป่วยไงป่วย
อ่าอ่าป่วยป่วยประมาณสิบวัน
สิบวัน
โอ้ถือว่าอาการ
อ่า
เยอะนะ
หายจากเป็นไข้นั้นเลิกเลยสูบไม่ได้มีอาการคมปาก
โอ้ขมปาก
เพราะว่าเราระหว่างที่ไข้ก็ก็ไม่สูบอยู่แล้วไง
แล้วก็เลิก เลิกเลยที่เลิกเลิกเลิกยาวเลย
ใช่ใช่ เลิกยาเลย
อืมนี่ก็คือมันเป็นผลเกี่ยวกับ ที่เรามาเข้าอบรมนี้ด้วยเข้าโครงการนี้ด้วย
ใช่
อยากให้แบอัมรีฝากถึงน้องๆนิดนึงว่าเรื่องสูบบุหรี่หรือเรื่องอ่านกุรอานยังไงบ้างครับ
Nak sewa adik-adik semua, hak tak isap rokok lagi tu yang diisap rokok, tak dak wi nampak gapo le.
อืม
Wi penyakit dah.
อืม
Ha sekarang ni.
อืม Terima kasih banyak banyak <laughs> เมื่อกี้เราเอาแบบแนวแบบวัยกลางคนไปด้วย
วัยรุ่นวัยรุ่น
แล้วก็วัยรุ่นด้วยเราจะเอามาเอาแบบผู้อาวุโสเลยเข้าร่วมมายังไงนะดูหน้าตาของผู้อาวุโสนี่บอกว่าหน้าตายิ้มแย้ม
Ah.
แจ่มใสดูสึก
Hmm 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 hmm.
มีนุชรัศมีมีออร่า
Ah. <laughs>
เดี๋ยวเราจะมารู้จักอายะแนะนำตัวก่อนนะครับ
Saya ni nama Abdul Aziz.
อับดุลอาซี
Ah, duduk di ni Pasta ni, Pak.
ถามนิดนึงอายะสูบบุหรี่ไหม
Ya Suburi umur lapan belas. Kita berhenti dalam dua tahun lah.
เพราะอะไรถึงทำให้อายะเลิกได้
Mula-mula main ngaji sini,
เอามายี่ สินี่
hek hek boleh nak itu. Lepas tu kita duduk sakit lah ni.
รู้สึกเจ็บ กำลังภายใน
Ha, sakit lah.
โอ้เจ็บ <laughs> กำลังไฟในไม่ใช่เกี่ยว
So, okok kuat nah.
เออ
Okok tu sama lah kocek ni.
เคยไปตรวจหมออะไรไหม
ปอด
Pesak kita tengok dia kata jadi hitam.
ปอด ถึงแต่หรอหลังจากที่ไปตรวจแล้วพบแล้วปุ๊บเนี่ยแล้วพออายะเลิกเลิกได้เนี่ยสองปีแล้วอายะรู้สึกยังไงบ้าง
Ha. Batuk pun tak ada lah. Ha, nyawa pun sedap.
ยาวเราก็สุด
Ha, nafas panjang-panjang lah.
อ๋อหายใจก็
Rai lah.
อ๋อหายใจก็สะดวกหายใจ
ประมาณว่าลาก
Ha.
ยาวๆ
ลากเสียงได้ละเอ
เออ
Ha, ha, ha.
เออวอลบ
Dai dai alabo yao ni, yao ni.
เออยาวเลยยาว ยาวจะล่า
ยาวยาวยาว
Eh, yao, yao pai.
ยาวเลยนะ
Beda banyak berhenti okok ni.
นี่ข้อดีเยอะไง
อืมข้อดีเยอะมากเลยดูอายะเป็นตัวอย่างนะถ้าดูหน้า
Ada kau dia. Ha.
ดูเลยว่า
นี่ยังเนียนเลยนะ
เลิกแล้ว
ใช่
ร่างกายแข็ง แรง
Ya, boleh boleh berhenti okok, bukan tak boleh berhenti.
อืม
Ini jadi hati kita.
นี่นี่ข้อคิดจากอายะนะ เขาบอกที่จริงเลิก
Kalau kita kemah ngoti ya boleh berhenti.
ได้
อื
อืม
โอ้สุดยอดเลยนะผมไม่เข้าใจก็สุดยอดอยู่แล้ว
ไม่แค่มีใจเขาบอกว่าแค่มีใจอยากจะเลิกก็เลิกได้แล้ว
ใช่ อ่า
เลิกเลิกได้
แค่แค่ใจบอกว่าเลิกเลิก
ใช่ไหม
ได้เลิกได้
เหมือนเราจะเลิกภรรยาเลิก
ฮะอายะ หักหักดิบไหมหรือว่าไงหมายถึงว่าพอจะเลิกปุ๊บเลิกเลยไหมหรือว่า slow slow
เลิก
เบียเบียเบียน
วิธีการวิธีการ
เลิกหมดแล้ว
โอตี ประกาศตัดขาด
หมดที่เราตัด
ตัดขาดเลย
คือไปอำเภอเซ็นยาพิบ
ขา
โอ้โห
พิบยาเตเมตละอีก
อ่าได้เลย dah.
จบ
ช่วงท้ายรายการผมบอกได้เลยว่าผมว่าคลิปนี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะคิดยังไงก็ไม่รู้นะไปบังนะ
เขาคิดเขาคิดดีอยู่แล้ว
ผม คิดดีแน่นอนเพราะว่าผม
เขาคิดที่จะแชร์คิดที่คอมเมนต์กัน
เออ
เขาคิดดีคือจะแชร์นี่แหละ
บอกว่าวันนี้เดี๋ยวต้องขอบคุณไปมังมากเลยนะครับที่แบบเฮ้ยให้เกียรตินะครับมามาเป็นไกด์คิดว่าอัลกุรอานเนี่ยมันทำให้เลิกบุหรี่ได้จริงเหรอแล้ววันนี้เนี่ยผมว่าเรามาเจอคำตอบไหมวะ
อืม เลิกได้จริง ทุกคนจะได้ความกระจ่างเลย
ใช่ครับผมว่าทุกคนได้รู้คำตอบแน่นอนวันนี้แล้วก็สำหรับท่านใดที่แบบดูคลิปนี้จบนะครับย้ำดูคลิปนี้จบท่านรู้แล้วว่าอัลกุรอานเลิกยังไงปุ๊บเราจะมีของมาแจกก็คือแมสนนนนน้อย Channel Healthy Design by Non แล้วก็มีผู้สนับสนุนก็คือสสมมูลนิธิสร้างสุขมุสลิมไทยแล้วก็สสสนะครับที่เราเห็นอยู่เราจะมีสองอย่างครับแมสห้ารางวัลแล้วก็อันนี้ครับแบมังถืออยู่เนี่ยก็จะเป็นพวงกุญแจเลิกบุหรี่บ้านละคน
ใช่ครับก็คือ
ซึ่งมาจากสสมเหมือนกัน
สสมนะ
ห้ารางวัลเหมือนกัน
อันนี้ห้ารางวัลเนี่ย
ห้ารางวัลอันนี้ก็ห้ารางวัลถ้าท่านใดที่แบบว่าแชร์แล้วมีแคปชั่นโดนใจทีมงานโดนใจนนน้อย
อันนี้ห้า
Channel โดนใจแบมัง
รับรับไปเลย
รับไปเลยครับผมแค่ท่านบอกมาปุ๊บโดนใจปุ๊บเดี๋ยวผมจะทักหาคุณเองไม่ว่าจะเป็น YouTube นนน้อย Channel หรือ Facebook นะครับเด็กใต้พาเที่ยวนะครับเดี๋ยวผมจะทักหาคุณเองว่าโดนใจ ปุ๊บผมแคปหน้าจอไว้ให้แล้วก็ท่านแค่ส่งที่อยู่มาบอกเลยจัดส่ง
Yeah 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 ฟรี
จัดส่ง
ฟรี
วันนี้ก็ต้องขอปิดคลิปไปก่อนยังไงก็ขอให้ทุกท่านนะครับที่ดูคลิปนี้ขอให้ได้สิ่งที่ดีนะครับในช่องนี้ต่อไปนะครับมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกคนที่ให้การสนับสนุนแล้วก็วันนี้เราสองคนขอขอจบด้วยคำว่าอุบิเลนตอฟิก
กับ <laughs>
วันนี้เลยวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์บ๊ายบายนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าแล้วเจอกันครับผม